สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอน้ำยากะทินะคะ เป็นน้ำยาปลาทูนะคะ แต่ว่าเราจะใส่ตีนไก่แล้วก็เลือดลงไปด้วยค่ะ อันนี้ก็คือตีนไก่นะคะที่ต้มไว้แล้วค่ะ ส่วนน้ำในหม้อก็จะเป็นน้ำที่ต้มปลานะคะ เทตีนไก่ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็ต้มไว้เลย แล้วเราก็จะมาเตรียมพริกแกงกันค่ะ ใส่พริกแกงส้มนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ อย่างละครึ่ง แล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาทูนะคะ ที่เราแกะไว้ค่ะ เอามาตำรวมกับพริกแกงไปเลย เวลาแกะปลาทูก็พยายามเอาก้างออกให้หมดนะคะ เวลาเราทานจะได้ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ แล้วเราก็จะตำทุกอย่างนะคะ จนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ในตอนที่เราต้มปลานะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปปกติเลยค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะคะ พอต้มปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักปลาออกไว้ค่ะ แล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนเครื่องสมุนไพรต่างๆ ที่เราใส่ไว้ก็หยิบทิ้งได้เลยค่ะ พอเราตำได้ที่แล้วนะคะ เนื้อปลาเขาจะสีสวยมากเลยค่ะ เขาจะเป็นสีส้มเลย แล้วเราก็จะเอากระทะไปตั้งแก๊สนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาเนื้อปลาที่เราตำกับเครื่องแกงไว้ค่ะ ลงไปผัดเลย ผัดเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วสีสันของเขาก็จะแดงสีน่ากินมากเลยค่ะ ก็ค่อยๆผัดคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ ผัดให้เขาไหม้นิดๆก็จะยิ่งเพิ่มความหอมมากขึ้นเลยนะคะ พอผัดเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ตีนไก่ที่เราต้มกับน้ำปลาร้าไว้ก็จะเดือดพอดีค่ะ แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิของเราก็จะใช้แบบกระป๋องนะคะ เวลาเขาโดนความเย็นค่ะ เขาก็จะเป็นก้อนแบบนี้ พอเราเอาไปต้มให้เขาละลายแล้วเขาก็จะปกติเหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นน้ำยากะทิใส่ปลาร้านะคะ นัวมากๆเลยค่ะ พอใส่กะทิลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ เนื้อปลาของเราก็จะยังเป็นก้อนอยู่นะคะ ก็จะใช้ทัพพีค่อยๆ คนให้เขาละลายแตกออกจากกันค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ น้ำยาก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ เคี่ยวต่อไปจนกว่าตีนไก่ของเราจะเปื่อยเลย อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ คนดูนิดหน่อยค่ะ เผื่อเขาติดก้นหม้อค่ะ สีของเขาก็จะแดงมากเลยนะคะ น่าทานค่ะ แล้วเราก็จะใส่เลือดลงไปนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาหน้าแดงค่ะ สีสันเขาจะสวยงามน่าทานมากๆเลย เราก็หยิบขึ้นมาดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าไม่มั่นใจในความนิ่มก็ใช้ส้อมจิ้มดูค่ะ ใครชอบเปื่อยนิ่มมากๆก็เคี่ยวไว้นานๆได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะชอบแบบกรุบๆค่ะ เวลาแทะก็จะสนุกดีนะคะ อร่อยด้วยค่ะ เวลาเคี่ยวก็ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนมาทางอ่อนค่ะ แล้วก็คอยคนเขาด้วยนะคะ กลัวก้นหม้อเขาจะไหม้ค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ วันนี้ที่ทำเราก็จะไม่ได้ใส่กระชายนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อมาค่ะ ถ้าใครจะใส่กระชายนะคะ ก็ตำลงไปพร้อมพริกแกงได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปได้เลย